สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ขอบคุณเช่นเดิมค่ะสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย เมื่อคืนลงพลังงานของ Twin Flame ท่านท่านใดที่ยังไม่ได้รับชมเข้าไปรับชมได้นะคะ ทำสมาธิที่ไพ่สำรับนี้เรามาดูกันสิว่าพลังงานของทุกๆคนวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ มีเรื่องราวข่าวดีสิ่งดีๆความสุขอะไรที่กำลังจะพุ่งเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันดีกว่าค่ะ ขอพลังงานของทุกๆคนเลยค่ะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณกำลังได้เจออะไรนะเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่กำลังพุ่งเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ ขอเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ค่ะที่กำลังพุ่งเข้ามาหาทุกๆคนในเร็วๆนี้เลย พลังงานของทุกๆคนสิ่งที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่กำลังพุ่งเข้ามาหาคุณค่ะ แปดไม้เท้า โอ้โห พุ่งอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ ข่าวดีนะ นี่คือเรื่องราวข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้น แปดไม้เท้าที่มันเหมือนมาดั่งพายุโหมกระหน่ำเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหน้าที่การงานการเติบโต เป็นช่วงจังหวะดีที่จะเกิดการลงทุนการขยับขยายการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆนะ การได้รับข่าวดีได้รับสิ่งดีๆ ได้รับความกระจ่าง ความสุขความเข้าใจ ได้รับเมสเสจ ได้รับข้อความ ได้รับการติดต่อ นั่นคือข่าวดีอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะพุ่งเข้ามาหาคุณ เช่น อาจจะได้ทำอะไรแปลกๆ อาจจะได้ทำอะไรใหม่ๆ อาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อาจจะมีสัญญาณทรายอะไรใหม่ๆ ที่กำลังที่จะเข้ามาหาคุณบางท่านอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารข้อความจากใครบางคนนะคะ จากที่ห่างหายไปนาน บางท่านมีเกณฑ์ที่ได้เปลี่ยนแปลงขยับขยายเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง กิจการงานนะคะ ของคุณกำลังงอกเงยเติบโต บางท่านมีเกณฑ์ได้ขยับขยายสาขาหรือว่ากำลังเล็งอยู่ กำลังเล็งกำลังที่จะทำอะไรอยู่ เป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะ เป็นการเติบโตการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้น แล้วก็เป็นสิ่งใหม่ๆที่เขาเรียกว่าขยับขยายอะความพุ่งชนทะยานข่าวดี สิ่งดีๆที่กำลังที่จะเข้ามาหาคุณ และเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์อย่างไม่ทันได้ตั้งตัวด้วย ในเรื่องของงาน แล้วก็เรื่องของเงินที่จะตามมานั่นเองนะคะ มาดูกันอีกค่ะ เซอร์ไพรส์นะคะ ครั้งใหญ่จริงๆที่กำลังพุ่งมาหาคุณนะ การออกดอกออกผลในเรื่องของกำไร The Tower ไม่ต้องกังวลเลย บางสิ่งบางอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้น หรือว่ามันกำลังที่จะไม่เกิดขึ้นอะไรก็ตามค่ะ เชื่อว่าสิ่งสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นใน timing จังหวะที่คุณไม่คาดคิด เพราะว่าขึ้นมาคู่กันเลย The Tower แล้วก็แปดไม้เท้า ความพุ่งชน เรื่องเซอร์ไพรส์ เรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เสมอ อาจจะได้รับข่าวดีแล้ว มีข่าวลบเข้ามาก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งตัวให้ดีด้วยเช่นกัน จังหวะ อาจจะไม่ใช่ เอ่อ เร็วๆนี้ อาจจะเป็นพรุ่งนี้ มะรืนนี้ อาจจะเป็นเดือนต่อไป เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคาดการณ์ว่ามันจะเมื่ออะไรอะไรยังไง แต่ให้โฟกัสกับปัจจุบัน แล้วก็ทำปัจจุบันไม่ เกิด ไม่ทำอะไรที่เสี่ยงเกินไปนะคะ ระมัดระวังมีการวางแผนอยู่เสมอ สองดาบ ชั่งใจตัดสินใจให้ดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการ control ความรู้สึกเรื่องของอารมณ์ การตัดสินใจ การใช้เหตุและผลสำคัญมากๆ ควบคุมอารมณ์ ของเรา ความอีโก้ ใจเย็นๆ นิ่งๆ นับหนึ่งให้ถึงพันนะคะ ข่าวเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่กำลังพุ่งเข้ามาหาคุณค่ะ The Hierophant ใจเย็นๆไว้ มีสมาธิสติกับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิต คุณกำลังได้เปลี่ยนแปลงค่ะ เขาเรียกว่าเป็นการตัดสินใจที่คุณจะได้เริ่มต้นกับชีวิตใหม่ บางท่านอาจจะมีการเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆในชีวิต เริ่มต้นในเรื่องของการเดินทาง เช่นอาจจะมีการเดินทาง เดินทางไกล หรือว่ามีการได้ร่วมลงทุนนะคะ ลงทุนกิจการ การเติบโตเรื่องของธุรกิจอะไรแบบนี้ก็ต้องระวังเรื่องของการเจรจาการพูดคุยเช่นกัน หรือว่าการขยับขยายในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานการเติบโตการ คุย connection กับโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ การติดต่อสื่อสารพูดคุยกับลูกค้าอะไรแบบนี้ ก็ต้องระวังเช่นกัน บางสิ่งบางอย่างไม่เป็นดั่งใจเรานะคะ บางทีมีคนเข้ามาอยู่ๆก็หายไปอะไรแบบนี้ มันเป็นเรื่องราวธรรมดา The Hierophant บางสิ่งบางอย่างที่กำลังสื่อสารถึงคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังดูแลและปกป้องคุณ สิ่งที่ กำลังบอกคุณว่าคุณกำลังได้ สิ่งที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเรื่องราวของความรักหรือว่าเรื่องราวของการงานการเงินก็ตาม สัญชาตญาณความรู้สึกของคุณกำลังบ่งบอก เหมือนกับบางสิ่งบางอย่างเนี่ย คุณกำลังจะได้ฝันถึงใครบางคน คุณกำลังได้ฝันถึงสถานที่บางที่ที่คุณอยากที่จะไปหรือว่าไม่เคยคิดที่จะไปแต่ฝันถึงรู้สึกถึงกับใครบางคนที่เป็นคนเก่าๆหรือว่า เพื่อนหรือว่าอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าคนที่คุณรู้จัก สัญชาตญาณความรู้สึกของคุณกำลังที่จะกำเนิดเกิดขึ้นอีกครั้งและทุกๆครั้งในเร็วๆนี้คุณกำลังรู้สึกว่าคุณจะได้ทำอะไรเริ่มต้นอะไรยังไงไปทิศไปในทิศทางไหน เกิดเรื่องของความอารมณ์อ่อนไหวการลังเลเกิดขึ้นการตัดสินใจเกิดขึ้น มันจะมีเรื่องราวการลังเลการตัดสินใจนั้น ถ้าคุณตัดสินใจมันรู้สึกเซอร์ไพรส์มันรู้สึกมีมันรู้สึกดีกว่ากับการลังเลการนั่งนิ่งๆ การตัดสินใจด้วยสัญชาตญาณความรู้สึกบางทีมันถึงเวลาแล้วที่คุณต้องตัดสินใจอะไร เริ่มต้นอะไรทำอะไร รู้สึกอะไรเชื่อในเรื่องของอะไร แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังอวยพรปกป้องให้คุณ ให้ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณขอสิ่งที่คุณฝันไว้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ ตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสิ่งใหม่ๆ ในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น เซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่กำลังพุ่งเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้ King of Wands นะคะ ความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่ง ความขยันหมั่นเพียร การวางแผนนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามที่คุณกำลังที่จะทำอยู่ตอนนี้ ขยันหน่อย ลุยหน่อย สร้างหน่อย รับรองว่า มีสิ่งที่คุณเซอร์ไพรส์แน่นอนแน่นอน เพราะว่าความมั่นคงเกิดความมั่นคง เกิดการขยับขยาย เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เรื่องราวของความรักอาจจะมีใครเข้ามาจีบคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว มีใครเข้ามาชอบ นะคะ มีใครเข้ามาพยายามจีบ มีใครเข้ามาพยายามชอบคุณ มีใครที่พยายามที่จะเข้าหาคุณ หรือว่าอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อยากที่จะได้คุณเป็นคู่ชีวิตคู่ครองนะคะ นั่นเอง แต่คนคนนั้นต้องมีธรรมชาติ ความดีงามในตัวเองนะคะ เพราะว่าไลฟ์สไตล์ของเขาที่ขึ้นมา เป็นคนที่เก่งฉลาดมีความสามารถ มีความเป็นผู้นำ มีความรับผิดชอบ เป็นสุภาพบุรุษ สุภาพสตรีที่มีความสง่างามนะคะ มีเอกลักษณ์ในตัวตนของตัวเอง เชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง ทำงานเก่งขยันขันแข็ง สร้างเนื้อสร้างตัว และเป็นคนที่เก่งฉลาดมากๆ ฉลาดในการวิเคราะห์ ฉลาดในการพูดคุย ฉลาดในการติดต่อ การสื่อสาร หรือว่าฉลาดในเรื่องของการคาดการณ์นะคะ เป็นคนตัดสินใจอะไรได้อย่างรวดเร็ว คาดการณ์อะไรไว้ก็เป็นไปแบบนั้น เป็นคนที่เก่งจริงๆนะ เป็นคนที่เก่งและมีความสามารถทุกๆด้านหลายๆด้านเลยทีเดียว ในสิ่งที่คุณจะได้เจอนะคะ ระวังบางสิ่งบางอย่างที่ไม่น่าเชื่อมันจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรก็ตามที่ไม่คาดคิดว่ามันจะไม่เกิดขึ้นกับฉัน มันจะเกิดขึ้น แล้วก็ระวัง มิจฉาชีพด้วยนะคะ มีทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ เรื่องเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่กำลังพุ่งเข้ามาหาคุณค่ะ Devil นะคะ สิ่งเสพติด Devil ยังอยู่ในช่วงช่วงนี้ เพราะฉะนั้นต้องระวังไว้จริงๆ อย่างที่บอกค่ะ อะไรก็ตาม คุณจะได้พบเจอพบรักกับคนที่มีเสน่ห์ กับคนที่หวงแหนคุณในเรื่องราวของความรัก ใครก็ตามที่เป็นคนไม่ดีสิ่งไม่ดีตัดจบไป เพราะคุณจะได้เจอสิ่งใหม่สิ่งที่ดีกว่า หรือบางท่านอาจจะมีอะไรเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจให้คุณได้รู้สึก จะยังไงดีจะนู่นนี่นั่นดีไหมแบบนี้ก็ต้องระวังเช่นกันนะคะ อ่า อย่าพึ่งนะคะ เซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่กำลังพุ่งเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้ค่ะ เรามาดู เรื่องราว The Star นะคะ การฟื้นฟูค่ะ รุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงอีกครั้งกับ The Star ขึ้นมา ชีวิตของคุณที่จะเกิดการฟื้นฟูในเรื่องราวของความรัก เรื่องราวของการงาน เรื่องราวของชีวิตสุขภาพ ที่กำลังเฟื่องฟูเจริญรุ่งเรืองที่กำลังจะเกิดขึ้น The Star หมายเลข สิบเจ็ด เป็นหมายเลขแห่งดวงดาวและก็จักรวาลที่กำลังบอกคุณว่าไม่มีอะไรที่คุณรู้สึกทำไม่ได้ จงเชื่อมั่นในตัวคุณเอง เมื่อบางสิ่งบางอย่างมันจบลง จบลงเพื่อเริ่มต้นใหม่ คุณกำลังได้ฟื้นฟู ได้รับเรื่องราวเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่เป็นความรักที่ดีกว่า เรื่องของการงานที่ดีกว่า เรื่องของการเงินที่ดีกว่า เส้นทางชีวิตที่กำลังเติบโต ไม่ว่าจะเป็นความรักก็รู้สึกว่ามันเป็นไปทางที่ดี มีเรื่องราวข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องราวของความรัก เรื่องของการงานเช่นกัน มีการงานที่เติบโต มีเรื่องของธุรกิจการค้าขายที่เจริญรุ่งเรืองขึ้น มีอะไรที่มันฟื้นฟูเข้ามา มีเงินเข้ามามากขึ้นในเรื่องของงานที่ทำ เขาเรียกว่ามีการเติบโต แล้วก็การเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และเป็นสิ่งใหม่ๆที่ ไม่คาดคิดจริงๆนะคะ มาดูอีกค่ะ เซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่เลยนะคะ กำลังพุ่งเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้ แปดเหรียญนะคะ แปดเหรียญจงอดทนไว้ อึดแล้วก็อดทนไว้ ทำปัจจุบันให้มีความมั่นคงใส่ใจรายละเอียด detail โฟกัสกับปัจจุบัน แล้วก็ สม่ำเสมอในทุกๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสม่ำเสมอในเรื่องของการออกกำลังกายใช่ไหมคะ สม่ำเสมอการออกกำลังกายแบบนี้คุณก็จะเกิดความแข็งแกร่ง เข้มแข็งแข็งแรงในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพที่ มั่งคั่งนะคะ สุขภาพที่แข็งแรงแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ใส่ใจเรื่องของรายละเอียดการเงิน ลงทุนเรื่องของการเงิน ใส่ใจการเงิน มีการวางแผนการจัดการ มีการลงทุน มันก็เกิดเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ บางอย่างในช่วงนี้ก็อาจจะมีอะไรเบื่อๆนะคะ น้อยๆนะคะ นิ่งๆ ก็จะต้องหาอะไรใหม่ๆที่ฟื้นฟูกำลังใจความพลังใจความรู้สึกของตัวเองด้วยนะคะ เซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่กำลังพุ่งเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้นะ ความสุขที่คุณจะได้รับคืออะไร The Chariot ค่ะ การเดินทางไกล การเดินทางการเปลี่ยนแปลง adventure ใหม่ๆกำลังเข้ามาหาคุณ เช่นคุณอาจจะได้รับการติดต่อจากคนแดนไกลทางไกล คนแดนไกลทางไกลเดินทางมาหา หรือได้รับข่าวดีจากแดนไกล ข่าวดีนั้นเป็นข่าวดีที่คุณอยากที่จะรับฟังมากๆเหลือเกิน อาจจะเป็นงานเป็นเงินก็ได้ หรือเป็นอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่ามีความสุข หรือสัญชาตญาณในความรู้สึกพลังงานของคุณในเรื่องราวของความสามารถ คุณสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ คุณสามารถที่จะเดินทางไปไหนก็ได้ จงเชื่อมั่นในพลังงาน และก็สิ่งดีของคุณ ศักยภาพของคุณค่ะ คุณอาจจะได้เดินทางบ่อยในช่วงช่วงนี้ บางท่านมีเกณฑ์เดินทางบ่อย มีเกณฑ์ได้พบเจอพบรักกับคนแดนไกลคนต่างชาติ บางท่านพบเจอคู่ชีวิตคู่แท้ที่เป็นชาวธาตุไฟนะคะ ที่เข้ามาแล้วเป็นคนที่ดูมีความองอาจ มีความอีโก้นะ แต่เวลาอยู่กับคุณแล้วแม่มันน่ารักจริงๆนะคะ เพราะว่าคุณกำลังได้เจอ King of Wands หรือว่า Queen of Cups พลังงานของธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุดินก็ขึ้นมาค่ะ มีธาตุลมด้วยเช่นกันนะคะ และแน่นอนพลังงานของความสุขที่คุณไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อาการเปลี่ยนแปลงบางอย่างบางอย่างกำลังเกิดขึ้น เช่นในเรื่องของการเดินทาง การเดินทางบางอย่างในชีวิตของคุณที่กำลังที่จะเกิดของใครบางคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกมีพลัง มี powerful ในพลังงาน ในแรงดึงดูด ใน energy ภายในใจ คุณกำลังได้พบเจอ คุณกำลังได้ตัดสินใจ กับหนทางที่คุณจะเลือกซ้ายขวาหรือคุณจะตรงไป สิ่งที่สำคัญคือ สิ่งที่ตัดสินใจแล้วทำให้คุณมีความสุขนั้น นั่นคือสัญญาณที่ดีที่เป็นความสุขจริงๆนะคะ ความสุขที่ถูกต้อง เลือกหนทางของตัวเองในทางที่ถูกต้อง แล้วคุณจะพบเจอกับความรักที่มีความสง่างาม ความรักที่คุณสามารถจัดการแล้วก็ จัดการในทุกบริบทของความสัมพันธ์ที่เดินหน้าไป แต่เขาก็มีการจัดการในบริบทความสัมพันธ์ที่เดินหน้ากับคุณเช่นกัน ใครก็ตามที่เข้ามาแล้วเป็นอะไรเก่าๆนะคะ ทำให้คุณลังเลตัดสินใจ เลือกในสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าตัดสินใจไม่ได้นิ่งไว้ก่อน ใครก็ตามที่เข้ามาจีบคุณในช่วงนี้เข้ามาคุยๆ เข้ามาไปๆมาๆหายๆ ใจเย็นไว้ก่อน จงเชื่อมั่นว่าความรักที่ดี ความรักที่เป็นไปในทิศทางที่มันควรที่จะเป็น ไม่ช้าไม่เร็วเกินไป นั่นคือสัญญาณที่เป็นความรักที่มั่นคงสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน อาจจะมีอะไรเข้ามาให้น่าเบื่อในช่วงนี้ เบื่อๆน้อยๆนิ่งๆนะคะ เซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ของคุณนะคะ เร็วๆนี้ สองเหรียญ ขึ้นมา Judgment ขึ้นมา อาจจะได้รับรู้ความจริงบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ คุณอาจจะได้ดีไซน์ตัดสินใจที่เริ่มต้นบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิต คุณอาจจะได้เปิดใจที่จะรับใครเข้ามาในความสัมพันธ์ คุณอาจจะได้รับได้ปรับจูนกับบางสิ่งบางอย่างอะไรใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เช่นอาจจะเป็นการงานธุรกิจหรือว่าผู้คนสิ่งแวดล้อมภายในอะไรมากมาย มีสิ่งอะไรเข้ามารบกวนสิ่งลบๆ บางสิ่งบางอย่างต้อง อยู่กับตัวเอง มีสมาธิมีศีลที่จะอยู่กับตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อะไรก็ตามที่มาก่อกวน นั่นคือสิ่งที่มัน มัน มันไม่สามารถควบคุมได้ สิ่งที่สำคัญคือการควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเอง การตัดสินใจดีไซน์ อะไรใหม่ๆ จงเชื่อมั่นตัวเองนะคะ ถ้าหนทางในความสุขของคุณคือการเสียงเพลง การร้องเพลง การได้ฟังเพลง การมีความสุขไปด้วย มีฟังเพลงทำงานไปด้วยนะคะ มี small talk ฟังเพลงในการทำงาน รื่นเริงมีความสุข นั่นก็คือเป็น energy ที่คุณจะต้องรับไว้ แล้วก็ต้องปรับสิ่งนั้น แต่ถ้ารู้สึกว่าช่วงนี้ฟังเพลงไม่ได้นะคะ รู้สึกทำงานแล้วก็ฟังเพลงไม่ได้ ก็ปล่อย ปล่อยวางอยู่นิ่งๆกับตัวเอง โฟกัสกับงาน มันก็สร้างสมาธิบางสิ่งบางอย่างให้เราเช่นกัน แล้วก็ได้ concentrate กับเนื้องานใส่ใจรายละเอียดบางอย่าง แล้วก็ตัวร่างกายอารมณ์ความรู้สึกของเราด้วยนะคะ ความจริงบางสิ่งบางอย่างกำลังปรากฏขึ้น เป็นความจริงที่คุณอาจจะรู้สึกว่าได้รับทั้งข่าวดี และได้รับบางสิ่งบางอย่างที่ต้องปรับต้องเริ่มต้นใหม่ อยู่ที่คุณตัดสินใจค่ะ อะไรเก่าๆกลับมาให้ได้ตัดสินใจให้เลือกเดินทาง ให้เลือกที่จะทำหรือไม่ทำ ให้เลือกว่าจะไปหรือไม่ไปอะไรยังไง อยู่ที่คุณดีไซน์แล้วคุณตัดสินใจนะ อะไรก็ตามแต่ที่มันพุ่งเซอร์ไพรส์เข้ามาทะยานหาคุณนั้น อย่างที่บอกว่ามันจะต้องนิ่ง control อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้ได้ เพราะคุณกำลังเจอเรื่องราวข่าวดี แล้วก็บางอย่างที่ไม่คาดคิดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณมี Soul Connection หัวใจพลังงานความรู้สึกของใครบางคนที่เชื่อมโยงกันตอนนี้เลย มีใครคนหนึ่งที่คิดถึงคุณ ฝันถึงคุณ รู้สึกถึงคุณ คุณอาจจะรับรู้ได้กับบางอย่าง ในเร็วๆนี้หรือว่าคุณ ฝันมาแล้วก็ได้ คุณอาจจะฝันแล้วรู้สึกตื่นมามีการร้องไห้ สึกสะอื้น หรือฝันอะไรแปลกๆ ฝันแบบพลังงานความสุขความโรแมนติก หรือฝันเห็นใครบางคน นั่นคือสายสัญญาจาก Soul Connection บางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณ หรือมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้ค่ะ การเดินทางมาของใครบางคนนะคะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณและทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยน อาจจะมีทั้งเก่าและใหม่เข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจกับสำหรับบางท่านนะคะ ข่าวเซอร์ไพรส์ที่กำลังพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณค่ะ ขอ คำยืนยันจากนางฟ้าสี่ดาบออกมาสองใบนะคะ ยืนยันแล้วก็ด้านหลังไพ่เป็น Queen of Water การันตีอีกครั้งค่ะว่าใจเย็นๆนะคะ สมาธินำคำตอบมาให้กับคุณ Two of Cups พลังงาน Soul Connection ที่สง่างามของ Partnership Commitment Reconciliation ใครบางคนที่จะกลับมาและแน่นอน Queen of Cups ขึ้นสองใบ ยืนยันอีกครั้งกับความรู้สึกพลังงานของคุณตอนนี้ ว่าคุณกำลังได้เชื่อมโยงกับความรักคู่แท้ของคุณ และสิ่งที่คุณกำลังที่จะได้เป็นกับความรักสิ่งที่สวยงาม และการประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ ความรักกำลังที่จะเข้ามาช่วงนี้มันรู้สึกว่ามีพลังงานของความอบอุ่น ความโรแมนติกเกิดขึ้น สร้างความอบอุ่นความโรแมนติกเกิดขึ้นในใจของคุณ เพราะคุณกำลังได้เชื่อมโยงกับความรักคู่แท้ที่เป็นคนที่หัวใจดวงเดียวกัน เป็นหนึ่งเดียวซึ่งกันและกัน เป็น Soul Connection หรือว่าเป็น Twin Flame ที่เขาต้องการ และสื่อสารให้คุณได้รู้ว่าเขาคิดถึงคุณ รอคุณมากแค่ไหน แล้วก็แคร์ความรู้สึกของคุณมากแค่ไหน Success ค่ะ ประสบความสำเร็จดังใจหมายนะคะ อดใจอดทนรอหน่อยนะคะ Wealth ค่ะ ความมั่งคั่งในทุกๆด้านที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Marriage ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ โอ้โห การงาน การเงิน การงานนะคะ การงาน การเงิน ความรักนี่คือ สาม สิ่งนะคะ ขออีกหนึ่งใบสิ โอ้โห ใช่จริงๆค่ะ การงาน การเงิน ความรัก Success ค่ะ ประสบความสำเร็จจริงๆ ไม่อยากจะบัง Two of Cups เลยนะคะ เพราะฉะนั้นสัญชาตญาณความพลังงานความรู้สึกของคุณตอนนี้มั่นคง แล้วก็โรแมนติกอบอุ่นมากๆ ถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นอยู่ ถ้าคุณกำลังรู้สึก enjoy คุณมีความสุขกับตัวเอง แล้วก็เริงร่ากับตัวเองในช่วงนี้ หรือว่าคุณกำลังโรแมนติกอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ นั่นก็คือพลังงานของการประสบความสำเร็จในความรู้สึกบางอย่าง แล้วก็การเชื่อมโยงในพลังงานของจิตวิญญาณความรู้สึกของความรักที่กำลังเข้ามาหาคุณ Unrequited Love มันจะเป็น มันจะเป็นความรักที่โรแมนติก Chemistry ตอนนี้บอกเลยค่ะว่ามันเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆที่คุณได้ ได้เชื่อมโยง ได้ รับรู้ความรู้สึกของใครบางคนที่กำลังเดินทางมาหาคุณค่ะ อย่าง อย่างที่เรามาเจอกันวันนี้ก็ ก็มีแรงดึงดูดบางอย่างเหมือนกัน แล้วก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เรามาเจอกัน แล้วคุณก็กำลังเจอใครบางคนที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเช่นกันที่เข้ามาหาคุณ playfulness ค่ะ คุณกำลังได้สร้างความรักความโรแมนติกที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อนุญาตให้คุณได้พบเจอพบรักกับใครบางคนที่เขาเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีความสง่างามเรื่องของบุญบารมีและก็ศีลที่เสมอกันที่เท่าเทียมกันมากๆค่ะ รอจังหวะหน่อย อะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังจะพุ่งเข้ามาหาคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว เซอร์ไพรส์ครั้งนี้เป็นเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่จริงๆ ตั้งแต่แปดไม้เท้าขึ้นใบแรกแล้วค่ะ การเปลี่ยนแปลงไม่คาดคิดคาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การเริ่มต้นใหม่ข่าวดีที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณด้วย เพราะฉะนั้นเตรียมรับมือให้ดีนะคะ แล้วก็ concentrate กับตัวเอง มีสมาธิสตินะคะ บางอย่างที่คุณจะต้อง control ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ เพราะว่าบางอย่างมันเกิดขึ้นได้เสมอเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ สวยงามมากๆจริงๆ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันดีกว่านะคะ ว่าได้เลขอะไรนะ Angel วันนี้ โอ้โห ทุกคนคะ หมายเลข สิบเอ็ด ค่ะ นี่คือสัญญาณของ Soul Connection Twin Flame แล้วก็ จักรวาลแรงดึงดูด อันยิ่งใหญ่ของใครบางคนกำลังสื่อสารความรักมาให้กับคุณ พลังงานแห่งจักรวาลแรงดึงดูดอันยิ่งใหญ่ของคุณกำลังดึงดูดเรื่องของการเงินความร่ำรวยเข้ามา การงานที่ success ประสบความสำเร็จ การแต่งงาน wedding ที่ success ประสบความสำเร็จที่ชีวิตของคุณที่จะสมบูรณ์แบบ ที่คุณสามารถที่จะ create ได้ จงเชื่อในความรักความดีความ สง่างามของตัวเอง การให้เกียรติตัวเอง การเคารพตัวเอง เป็นสิ่งที่ที่วิเศษ แล้วก็มีคุณค่ามากๆเลยนะคะ แล้วก็คู่ชีวิตของคุณนะคะ จะเข้ามาเป็นบุญส่งเสริมซึ่งกันและกัน ที่จะเติบโต แล้วก็ สร้างความรักความสัมพันธ์ที่โรแมนติกไปด้วยกันนั่นเองค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ นี่คือพลังงานของทุกๆคน สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง อย่าลืมที่จะดูแลเรื่องสุขภาพด้วย สำคัญมากๆนะคะ อะไรที่ทำเดิมๆนานมากเกินไปมันไม่ดีนะคะ ดูแลใส่ใจสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายให้แข็งแรงนะคะ ล้มแล้วลุกขึ้นมาให้เร็วที่สุด แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตพลังงาน ความรู้สึกจิตใจของคุณแล้วก็ความคิดด้วยสิ่งแวดล้อมในรอบตัวของเราด้วยเช่นกัน วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ